ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวที่เคารพรักฮักแพงสุขุสุขคนครับมื้อนี้เป็นยามข้าวแลงครับตอนข้าวแลงของ วันที่ 11 ครับเดือนตุลาคม 2566 ครับมื้อนี้มารายงานอโลโปข่าวบอกพี่บอกน้องในส่วนของระดับน้ำนะครับบริเวณลำน้ำมูลครับ ด้านหลังที่ว่าการอำเภอราศีสไลยครับพี่น้องครับ ระดับปริมาณน้ำครับเช้ามื้อนี้ครับนี่ครับตรงสะพานลำน้ำมูลเลยครับข้ามมาข้ามไปของอำเภอราศีสไลยครับเมื่อเช้านี้นะครับหน้าฝายราศีสไลยครับระดับน้ำเพิ่มขึ้นไป 16 เซนติเมตรครับผมยังอยู่กว่าต่ำกว่าระดับกักเก็บอยู่ครับพี่น้องต่ำกว่าอยู่ 19 เซนติเมตรเด้อนะครับในส่วนของระดับท้ายเขื่อนครับก็คือระดับที่ไหลลงมาเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นไป 8 เซนติเมตรครับมื้อเช้านี้นะครับสำหรับในส่วนของ ระดับน้ำนะครับก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่า ฝนฟ้านะครับใน 3-4 5 มื้อที่ผ่านมานะครับฝนก็ตกลงหลายพื้นที่นะครับ ก็เฮ็ดให้ระดับน้ำนะครับในลำน้ำก็มีจำนวนที่หลายขึ้นนะครับมีจำนวนที่หลายขึ้นก็ในส่วนของส่วนที่ได้รับผลกระทบนะครับก็มีอยู่บางส่วนนะครับที่ส่วนที่เป็นส่วนลุ่มต่ำนะครับสีน้ำเทอล้นออกไปนะครับจากลำน้ำที่บ่มีขั้นใดนะครับแต่สำหรับในส่วนของบริเวณที่มีขั้นใดนะครับก็ยังคงต่ำกว่าตลิ่งหลายเติบครับพี่น้องนี่ครับเมื่อนั้นเฮาลงไปฮอดขันนั่นครับตอนนี้ก็ขันนี่ก็เหลืออยู่บ่หลายแล้วนะครับฝั่งด้านโน้นครับก็สิเห็นเกาะก็เริ่มสิบ่เห็นแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับถามว่า ในส่วนต่อไปครับถ้าหากฝนฟ้านะครับยังบ่ตกอยู่นะครับยังเป็นในลักษณะนี้อยู่นะครับระดับน้ำก็น่าจะทรงโตครับพี่น้อง นะครับก็ยังบ่ทันได้มีหยังหลายนะครับในส่วนของลำน้ำมูลในพื้นที่ของอำเภอราศีสไลยนะครับจังหวัดศรีสะเกษในส่วนของหัวหน้าครับก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างฝายราศีสไลยนะครับ กับโครงการหัวหน้านะครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหัวหน้านะครับซึ่งเป็นโครงการที่เชื่อมต่อครับระหว่างโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา มูลลางของฝายราศีนะครับก็สิอยู่ในโซนของเขตเดียวกันอ่ะกลับมาโลโปข่าวบอกพี่บอกน้องครับระดับสถานการณ์น้ำก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์ปกติครับทางนี้ครับยังบ่ทันได้หลายปานใดครับพี่น้องอยู่ฝั่งใดน้ำหลายน้ำหลากปานใดอยู่หม่องใดนะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับบอกเฮานำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อจะได้มาเอาโลโปข่าวบอกแจ้งเตือนพี่บอกแจ้งเตือนน้องให้ได้รับรู้รับทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจเฮาแน่ครับสำหรับมื้อนี้สำบายดีครับสวัสดีครับ